กองนี้ครับองค์ละ50นะฮะมีแบงค์20ด้วยนะครับมีหลายใบหรือเปล่าเนี่ย50 บาทนี่พระกองครับเหมาจากบ้านฮะสร้อยเส้นนี้ครับจะเป็นสร้อยเนื้อนาคนะฮะนี่ก็จะมีทองแดงผสมทองคำเงินซิงค์นะครับอยู่ในนี้ฮะ วันนี้ครับเรามาทัวร์เมืองผู้กล้าพญาแลนะครับวัดดวงวัดใจครับวันนี้ฮะจะได้พระอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปชมครับผม มาแผงแรกครับนี่โอ้โห พระผงเยอะ นี่นาฬิกาเขาบอกว่า100ครับ นี่ฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพระกริ่งสมเด็จนะครับ นี่เยอะเลยฮะแผงนี้ครับผม มานู่นไปต่อครับหนทางอีกยาวไกลครับ จะได้อะไรครับวันนี้ฮะ มาชมกันเลย โอ้ฝั่งนี้ก็มีนะเนี่ย ไปดู
ปลัดขิกหลวงพ่อเอิบ
อันนี้อะไรนะครับ
ปลัดขิกหลวงพ่อเอิบจังหวัดชัยนาทครับ
ปลาขิก
ครับ
อุ้ยเป็นรูปปลา
ใช่ เป็นหลวงพ่อเอิบ
หลวงพ่อเอิบ
ครับจังหวัดชัยนาทครับ
โอ้ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
เชิญดูได้พี่ถ้าไม่เชื่อผมจะโกหกทำไมครับ
เนาะ สุดยอดเลย
แท้ด้วย
เนาะ
แต่ที่มันจะแพงจะเป็นชะมด จะเป็นไม้
ครับ
มันจะเป็นไม้มันจะเป็นหัวชะมดแล้วก็มีอมประหลัดขิกแบบนี้แหละ แต่คนละแบบกัน
อ๋อ คนละแบบเนาะ
ครับแต่นี่แท้แน่นอนหลวงพ่อเอิบ
ไม่รู้
สายชัยนาทเลย
สายอันนี้อะไรนะ
หลวงพ่อจ้อยครับนครสวรรค์แท้ครับตัวนี้
อ๋อหลวงพ่อจ้อยเสือหลวงพ่อจ้อยครับครับ
ครับลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมเนี่ยแท้เลยแหละ
อันนี้รู้จัก
แท้เลยครับนะ
หลวงพ่อจ้อยนี่
ตั้งหน้ารถได้เลย
เสีย สุดยอดเลยเสือท่านดังนะเนี่ย
ดังครับในพื้นที่เล่นอยู่1,000 กว่าเนี่ย
นะครับ อันนี้เนื้ออะไรครับเนี่ย
เนื้อทองเหลืองเก่าครับ
ทองเหลืองเก่าหลวงพ่อเดิม
ครับ2482ออกวัดหนองหลวง ออกวัดหนองหลวงครับ
โอ้สุดยอด ลงรักปิดทองด้วย
ครับผม
นี่ มาดูฝั่งนี้ครับนี่โอ้โหเฮ้ยหลวงพ่อรวย2 เหรียญ2 องค์นะครับนี่แล้วก็เหรียญเกจิต่างๆนะครับนี่อันนี้จะรวยพันล้านนะครับ แล้วก็เกจิอื่นๆอีกนะครับเลสหลวงพ่อพัด สมเด็จอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โห นี่เหรียญเก่าๆนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ
เอาเราซื้อขายอย่างนี้เราไม่ได้สนใจซื้อมาขายไปซื้อบัตรไว้เอาอะไร
อันนี้ก็ยังไม่โดน แล้วก็อันนี้นะ อันนี้ก็ยังไม่ใช่ทางนะครับเนี่ย ก็หาต่อไปครับ
ก็เหมือนร้านใหญ่แหละร้านใหญ่
อันนี้
เขาก็มีกล้องวงจรปิด
เก่ามากนี่ เนื้อชินนะครับ นี่ อันนี้อะไร อันนี้โสธรฝั่งนี้นี่โอ้โหอันนี้สมเด็จอุ้ยพระสุมกอ แล้วก็พระกริ่งนะครับ อันนี้หลวงพ่อพัดไหมครับพี่
ฮะ
ใช่ไหมหลวงพ่อพัดไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับหลวงพ่อเขียน
หลวงพ่อเขียง
เขียน
อ๋อหลวงพ่อเขียน
ยะคาโม
อ๋อ อันนี้แหละครับ
นั้นหลวงปู่ทิมปี55การธินพรสร้าง ตึก
ดูฝั่งนี้ครับนี่ก็จะมีพระเก่าๆนะฮะโอ้หลวงปู่ทวดไม่แตงนะครับ นี่เลี่ยมให้ด้วย แล้วก็อันนี้หูพระเก่านะครับเนื้อดินเนื้อชิน นี่เลี่ยมเก่าเลยครับ เลี่ยมเก่าเลย แล้วก็อันนี้ ปุทิมนะครับ โอ้โหเยอะมากนี่พ่อกลวยนะฮะพระกองนะครับนี่โอ้โหพระผงพระเหรียญ นี่อันนี้จะเป็นเฮ้ย รวยคุณทองโอ้โหเกือบไปแล้ว เหรียญเจ้าพ่อพญาแลนี่ ซีไว้ด้วยฝั่งนี้จะเป็น โอ้โห อะไรเนี่ยของคนจีน
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ไอ้ไม้ตะพด
ไม้ตะพด
ไม้ตะพด
โอ้โห
หลวงพ่อพีนะ
ครับ ไม้ตะพด สุดยอดเลย อันนี้ขันเงินไหมครับเนี่ย
พระกองนี่โอ้โหอันนี้เลี่ยมกรอบให้ด้วยครับ นี่ก็เขี่ยไปเรื่อยๆแล้วอันนี้ล่ะ
โอ้ขอบคุณ
โอ้โหเยอะครับนี่เขาบอกว่าเหมาพระบ้านมา นี่เฮ้ยแบงค์20โอ้โหกอง50 บาทมีแบงค์20ด้วย นี่พระกล่องก็มีครับ
อันนี้พวกนี้เหรียญเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่พี่เพราะผม ไอ้นี่ออกมาผมก็เทลงกันเลยผมหมั่นไส้
อ๋อ
แล้วแต่เลยพี่
โอเค
อย่าไปคิดว่ามันแพง
ครับ
มันขึ้นอยู่พี่กับผมแค่นั้นแหละ
อันนี้ อะไรเนี่ยผมไม่เคยเห็นมีดที่ไหนครับเนี่ย
เอาตรงๆนะ
แปลกๆดี
ชิ้นนั้นผมบอกไม่ได้พี่
อ่ะ
แต่รู้แต่ว่า มันแต่ก่อนเขามีตะกรุดอยู่ข้างในผมเขย่าแล้วก็แตกออกมาตอนนี้ตะกรุดหายไปไหนไม่รู้
อ๋อ
เอาตรงๆเลยครับ
เอ้ยแปลกดี
ซื้อบ้านมาจาก
ซื้อบ้านมา นี่
พี่ไปต่อก็
ว่ากัน
ครับผม ไม่ยากพี่ไม่ยาก
ไม่ยากเนาะ
บินแรกด้วยวันเนี้ย
<laughs>
น่ากลัวตรงนี้แหละจ้ะ
ตรงนี้แหละใช่ไหม
ครับน่ากลัวตรงบินแรกนี่แหละ จะได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละพี่เอ้ยวันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะ
<laughs>
หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬาก็มีนะจ๊ะ หลวงพ่อเนื่อง
นี่เหรอ
จ้ะ เสือหัวขาด รุ่นแรก
อืม
หลวงพ่อไฉน
หลวงพ่อไฉน
นี่
นครสวรรค์นะใช่ไหมครับใช่ไหม
ชิ้นไหนจ๊ะ
หลวงพ่อไฉนอ่ะใช่ไหมที่ไหนนะผมลืม
ขอนแก่น
ขอนแก่นเหรอ
วัดแรกท่านอยู่วัดอยู่โคราชเนี่ยครับนี่เหรียญท่าน
อ๋อนี่เหรอ
พ่อไฉนต้นตำรับเสือหัวขาด
อ๋อเออเออใช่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 
ต้นตำรับเสือหัวขาดครับผม
เสือหัวขาดรู้แล้ว หลวงพ่อไฉน
พอจะนึกได้อยู่เนาะ
ใช่ใช่นึกได้แล้ว
ครับผม
พ่อไฉนเสือหัวขาด
แต่นี่ เหรียญของท่านเป็นเหรียญรุ่นแรก
อันนี้ก็จะเป็นสร้อยเนื้อนาคนะครับนี่ เนื้อนาคก็จะมีพวกทองคำผสมอยู่ครับทองแดง เงินนะครับแล้วก็ซิงค์นะฮะต่างๆครับ
หลวงพ่อสมชาย
ผมเลี่ยมกันน้ำให้เบ็ดเสร็จแล้วนะพี่
เอา
กรอบอิตาลีใช่ไหมพี่
จ้า
นี่ อุ้ย อะไรเนี่ย สมเด็จไม้แกะนะครับนี่โอ้โหที่ไหนเนี่ยผมไม่รู้จักครับ แล้วก็พระเก่าๆนี่จะเป็นตะกรุดนะครับ นี่อันนี้กุมารทอง แล้วก็พระหล่อลอยองค์ เยอะครับเห็นไหมฝั่งนั้นก็จะเป็นตะกรุดได้มา1เหรียญครับหลวงปู่มั่นครับดูฝั่งนี้นี่ ฝั่งนี้องค์ละ50นะครับ3เหรียญ100นี่โอ้โห ก็โอ้ยหลวงปู่ทวดเลี่ยมให้ด้วยครับ พระกริ่ง เคลียร์เป็นไงพระบ้านจริงๆฮะนี่ฮะ องค์ละ50 3องค์100ฝั่งนู้นก็มีครับ เห็นไหมเยอะมาก ต่ออีกครับเผื่อจะได้ฮะโอ้โหอันนี้ หลวงปู่สุขหลวงพ่อแดงนะครับยุคเก่าครับฝั่งนี้หลวงปู่ทวด แล้วก็เสือหลวงพ่อปานนะฮะนี่ได้มาอีกหนึ่งครับหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาครับฝั่งนี้ก็โอ้โหงั่งครับงั่งตาแดงโอเคครับน่าจะประมาณนี้ครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ